안녕 สวัสดีครับ มาพบกับพวกเราในช่วง SEONSULOG กันอีกแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สยามนะครับผม วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมคาเฟ่วันเกิดของ BEOMGYU วง T by T นั่นเอง ชื่อแท็กของงานของเขานะครับ Flower Bear BEOMGYU เดี๋ยวพวกเราไปดูบรรยากาศกันในงานเลยดีกว่าว่าคาเฟ่จะมีบรรยากาศเป็นยังไง ผมว่าต้องน่ารักแน่ๆเลยไปดูกันเถอะ
แล้วนะครับงานของ BEOMGYU เนี่ยก็จะมีที่ Guardian Toast ที่ 3 ย่านด้วยนะครับแต่อันนั้นเราลงทะเบียนกันไม่ทันนะครับเราเลยได้มางานที่ The Doyle ที่สยามซอย 7 แทนนะครับก็เป็นงานเดียวกันนะครับก็คืองานของ BEOMGYU เหมือนกันเลยนะครับทุกคน ฝากทุกคนติด Hashtag ด้วยนะครับก็คือ #FlowerBearBeomgyu นะครับอีกรอบนะครับ #FlowerBearBeomgyu นะครับฝากไปติดกันใต้คลิปแล้วก็ไปติดกันใน Twitter เป็นการช่วยเขาโปรโมทงานไปในตัวด้วยนะครับขอบคุณครับ ซึ่งเข้ามาแล้วนะครับงานชั้น1เนี่ยมันจะเป็นรูปขนาดเล็กนะครับติดกับคลิปแล้วก็เอาไปคล้อยกับสายไว้นะครับก็เป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งของคาเฟ่นี้เลยนะครับถ้าทุกคนเห็นจากกระจกนะครับจะเห็นว่าพี่โป้เนี่ยเขาใส่ถุงมือด้วยนะครับทางงานเนี่ยนอกจากจะสนุกแล้วยังให้ความปลอดภัยกับทุกคนด้วยนะครับเขาก็จะมีการแจกถุงมือสำหรับทุกคนที่มางานด้วยนะครับ ซึ่งการมางานนี้เนี่ยสามารถเข้าได้2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือเข้าเป็นรอบๆกับอีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นการตรวจ ATK เพื่อเข้านะครับซึ่งพวกเราเนี่ยก็ลงทะเบียนทันนะครับก็คือเข้าเป็นรอบนั่นแหละแต่สำหรับคนที่จะมาด้วยตรวจ ATK ก็ต้องดูรอบดีๆนะครับว่าถ้าคนเยอะเนี่ยอาจจะต้องรอกันหน่อยนะครับผม ขึ้นมาที่ชั้น2นะครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเฟรมภาพขนาดใหญ่นะครับทุกคนซึ่งก็จะทำให้มิติของรูปนะครับแล้วก็มันดูงดงามมากขึ้นนะครับผมชอบชั้น2มากเลยนะครับผมจะต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าพี่ปาล์มเนี่ยเขาได้ไปสุ่ม lucky draw นะครับภายในงานเนี่ยมันมี lucky draw ด้วยนะครับซึ่งพี่ปาล์มเขาเนี่ยพลาดรางวัลใหญ่ไปแค่นิดเดียวนะครับแค่เลขเดียวจริงๆครับน่าเสียดายจริงๆครับทุกคนซึ่งรางวัลใหญ่คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเราตอติดตามกันนะครับ นี่นะครับก็คือ lucky draw ที่เขาจับกันนะครับก็จะเป็นดอกไม้นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคน ตัดภาพมานิดนึงครับตรงนี้จะเป็นชั้นนะครับที่มีวางตุ๊กตาหมีนะครับซึ่งตุ๊กตาหมีเนี่ยเยอะมากเลยครับทุกคนแล้วก็มีคำว่า BEOMGYU นะครับวางไว้ที่ชั้นด้วยนะ หันไปทางขวานิดนึงนะครับทุกคนเราก็จะเจอกับ standee นะครับตอนมันนั่งอยู่นะครับทุกคนก็ถ่ายรูปกันได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งก็จะมีตุ๊กตาหมีเยอะมากอีกแล้วครับแล้วก็มีเฟรมภาพแล้วก็ที่วาง giveaway นะครับซึ่งเมื่อกี้ผมบอกทุกคนว่ารางวัลใหญ่คืออะไรมันคือตุ๊กตานกแก้วโตโต้นั่นเองครับทุกคนใครได้ไปเนี่ยมาเม้นบอกผมหน่อยนะครับว่าใครเป็นคนได้ไปแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับทุกคนที่ผมค่อนข้างอยากรู้ว่าในงานเนี่ยมันมีตุ๊กตาหมีกี่ตัวกันแน่ครับมันเยอะจริงๆนะครับทุกคน หันไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นคำว่า Happy Birthday นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับบอมกยูนะครับ อายุครบ 21 ปีแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น giveaway ภายในงานที่เขามีแจกนะครับ ก็จะมีของทั้งโปรเจกต์นะครับ กับแฟนคลับคนอื่นๆเขาทำมาก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ตั้งใจทำงานสวยๆ แล้วก็เอามาแจกจ่ายกันนะครับ ก็มีทั้ง cup sleeve photocard สติกเกอร์นะครับ เยอะแยะมากมายเลยครับทุกคน
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับบรรยากาศของในงานนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ ทุกคนชอบกันไหมครับ ส่วนตัวผมนี่ผมชอบมากเลยครับ น่ารักมากๆเลย staff ก็ใจดีด้วยคอยแนะนำนู่นนี่นั่นให้ ก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ 우리는 선수 남자입니다 แล้วเจอกันคลิปใหม่แล้วครับผมว่าพวกเราจะไปที่ไหนบ๊ายบาย